สวัสดีค่ะ ครูตาต้านะคะ ในคลิปนี้ครูจะมาสอนการคิกขึ้น handstand แบบ one leg นะคะสำหรับผู้ฝึกเริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มจากการเซตร่างกาย พร้อมกับลมหายใจ หรือการล็อกบันดะก่อนที่เราจะคิกขึ้นนะคะสำหรับผู้เริ่มฝึกใหม่เราก็จะเริ่มจาก down dog การวางเท้าก็อาจจะระยะไกลนิดนึงใช้การคลิกช่วย แต่ก็มีการล็อกบันดะหรือลำดับนะคะร่างกายให้ชัดเจน หรือจัดระเบียบร่างกายก่อนที่เราจะใช้แรงคลิกขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มปรับเท้าเข้ามาให้แคบสำหรับผู้ที่มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ จะเป็นกึ่งลิฟต์หรือกึ่งจัมป์ใช้แรงเตะหรือคลิกขึ้นให้น้อยลงนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เริ่มจาก downward facing dog นะคะสำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ พอเราเริ่มอยู่ใน down dog จัด alignment ใน down dog ให้ชัดเจนค่ะ พื้นฐานใน down dog นะคะ จะสร้างความแข็งแรงและความพร้อมให้กับร่างกายในการที่จะทำ handstand หรือส่วนของ inversion นะคะ ค่ะ เราอยู่ใน down dog ปุ๊บ เลือกยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะ control hip square ไว้ ก้าวเท้าขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นระยะที่ห่างนิดนึงนะคะ เพราะเราอาจจะยังไม่มีแรงมากในการที่จะลิฟต์นะเพราะฉะนั้นใช้แรงคลิกช่วย control hip square หรือการหมุนต้นขาที่ยกขึ้นเข้านะคะ ขาหนีบจะบีบเข้าหากัน หลังจากนั้นค่ะ เราเคลียร์ลมออกให้หมด หรือถ้ามือใหม่เปิดปากเคลียร์ลมนะคะ เพื่อรีดลมทำงานกับมหาบันดะ แล้วล็อกบันดะ กัก แล้วโถมไปด้านหน้า หรือยกส้นเท้าเพื่อทำการจัมป์นะคะเรามาลำดับกันอีกทีนึงค่ะ Control Hip Square ร่างกาย ชัดเจนดีแล้วเคลียร์ลมออก ล็อกบันดะ กักแล้วโถมไป โถมแล้วค่อยๆ คลิกขึ้นนะคะ ต้นขาไว้ค่ะ ค้างไว้ให้นาน จากนั้นค่อยๆ ถ้าไหวนะคะ ส่งขาขึ้น ยืดขึ้นไป เลี้ยงลมเบาๆ หายใจแบบละเมียด แล้วค่อยๆ กลับลงมา ถ้าเราเป็นผู้ฝึกใหม่ ยังมีความกลัว ใช้ผนังช่วยไปก่อนนะคะ จนร่างกายมีความพร้อมหรือความแข็งแรง กล้าที่จะออกมานะคะ ก็ค่อยๆ กระเถิบออกจากผนังอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะลองปรับเท้าเข้าไปให้ใกล้ เพื่อจะใช้แรงคลิกให้น้อยลง จะฝึกให้ใช้แกนกลางหรือบันดะบ่าไหล่ให้มากขึ้น อาจจะเป็นกึ่งลิฟต์กึ่งจัมป์ไปก่อนนะคะ จนวันหนึ่งร่างกายพร้อม เราก็จะไปสู่การ lift up นะคะ พร้อมแล้วค่ะ ดันตัวขึ้นมา ใน downward facing dog นะคะก้าวเท้าข้างหนึ่งขึ้นมานะคะ ข้างที่เราถนัดเลือกเอา เรายกขาขึ้นระยะมือกับเท้าเริ่มใกล้กันแล้วนะคะ control ขาด้านบนที่หมุนเข้า ควบคุมให้สะโพกของเราขนานกันไว้ ค่ะหลังจากนั้นเคลียร์ลมออกให้หมด มาหาบันดะนะคะ sternum in ล็อกบันดะเสร็จ กักไว้ กักแล้วค่อยๆ lean forward มา lean มาจนสุดแล้วหายใจเข้าค่อยๆ ยกขึ้นมานะคะ control ขาบนให้หมุนเข้านะคะ ขาล่างค่อยๆตามขึ้นไปหรือค้างไว้ที่ half ก่อนก็ได้ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะคะ ถ้าอยู่ได้มีกำลังอยู่ โอเค ค่อยๆ หาลม ยืดขึ้นไป ยืด ยืด มือดัน ยืด ยืด ยืดขึ้นไปนะคะ โอเค จะประมาณนี้นะคะ การคิกขึ้นหรือการลิฟต์มีวิธีใช้ลมหายใจทั้งหมด 2 แบบ ในวันนี้ครูเสนอนะคะ แบบที่ 1 ก็คือการรีดลมออกให้หมดก่อน เพื่อให้มหาบันดะทำงาน หรือมีการ engage กล้ามเนื้อท้องลำตัวด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วมีการล็อกบันดะ ล็อกแล้วกัก กักเพื่อที่จะ lean forward ไป หรือยกส้นเท้า แล้วหลังจากนั้นลมเข้าเราค่อยคลิกขึ้นหรือลิฟต์ขึ้นนะคะ อีกอันนึงจะเป็นลมหายใจแบบ sync กับลมหายใจพร้อมกับการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อที่จะ lift up คราวหน้าเราจะมาพูดเรื่องลมหายใจแบบที่ 2 กันนะคะ งวดนี้ค่ะลองเอา 2 วิธีนะคะสำหรับคนที่มีความชำนาญก็อาจจะปรับเท้าเข้ามาให้ใกล้มือใหม่ผู้ฝึกเริ่มฝึก ก็ใช้ระยะการวางเท้าให้ไกลนิดหนึ่งนะคะ ลองนำไปฝึกกันดูค่ะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามเข้ามาได้นะคะ คราวหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ